กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศกับพบกับช่องสาวหล่าคนสู้ชีวิตอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมกับทางลักหัวให้แม่น้องหมวยเนาะมื้อนี้เนาะฮะ
โดย เบิ่งเนี่ยเนาะโดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ก็
สบายดี
ให้ให้บ่าวพัดเป็นคนจับกล้องแล้วก็เว้าแทนนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสลาดเจ็บคอแห้งนี่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
เว้าจนบ่ออกเลย โดยแล้วก็ใส่ทั้งบ่าวพัดเป็นถือกล้องแล้วก็อันเว้าแทนเลยพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยอ่าน้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งทางสาวหล่าเพิ่น
กับอดีตเมียสั่งอดีตเมียสั่ง
<laughs> เมียสร้างเนาะก็คือเฮ็ดหยังก็เฒ่าพังลักหัวเนาะ
ทำไม โดย
ก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งแม่น้องมวยกอยปูนเนาะผสมปูนเนาะกับ
โดย ก็ ให้ให้ เอฟซี ได้เห็นได้เบิ่งนำกันว่า
ทางสาวหล่าเนาะ โดย
ฝีมือเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยว่าเพิ่นปูนเนาะเนาะ
โดย อืมอย่าอย่าสาวหล่าอย่า
อย่าใส่ไว้ลูก
อย่าเศร้าไว้ไว้สาวหล่า
อย่าใส่
มื้อนี้ก็อาเบิ่งทางแม่น้องมวยเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นคนขยันเนาะนอกจากที่บ่ได้ไปขายเครื่องแล้วเพิ่นก็ยังมาทำหน้าที่เฮ็ดเวียกเป็นของตนเอง
โอ้ย
คือว่าดีหลาย
เรียบร้อยบ่ฮะเฮ้ย
แม่น
น้ำละละ
อันเรียบร้อยบ่ฮะ
ควรละละ
น้ำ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 กินมาอย่าพูด
ควรละละ
น้ำละล่าน้ำละล่า
บ่ ขนาดป้องก็ยังน้ำมาเข้าตั้งมันยังเก็บมากิน
ป้าหล่อได้ก็ได้นั่นนี่
ทำนี้แหละจะตั้งไว้นะ
ถ้าเอ้ยคันโตเว้าบ่ได้ก็พยายามเว้าน้อยลงก็ได้เด้อถ้าว่าเสียงโตทางสาวหล่าเพิ่นเนาะ
โตค่อยๆหันไปยังไอ้สี่หัว
เองบ่ได้หันดอกเฒ่าตอนนี้ก็เพิ่นก็ยกเสาไปเนาะเพิ่นสิไปลงเสาที่สามมันก็เห็นแต่หลังแม่น้องมวยเด้อเนาะแม่น้องมวยก็หันหลังมาใส่หันหน้ามาเบิ่งในดูแม่น้องมวยก็ได้
ไม่รวยนั่นอยากทำหนาไปได้แม่มวยแค่กล้อง
เบิ่งแม่น้องมวยแม่น้องมวย
แค่กล้องสบายดีเด้อ
เป็นในใดแม่น้องมวยความรู้สึกที่ผ่านมา
กะความ
หลังจากเคยเฮ็ดเวียก เคยเฮ็ดเวียกผสมปูนบ่ได้เฮ็ดแต่โดนแหละ
ก็ไม่ให้มันเป็นความรู้สึกฮอด
กลับมาเฮ็ดอยู่นี่ มีความรู้สึกจังใด
กะมีความแบบ อ่าคิดฮอดอดีตที่เคยเห็นงานปูน
อันเด้บอกแล้ว
<laughs>
ที่เมื่อก่อนเฮามีแต่
อดีตที่บอกคนจำก็บ่ต้องจำ
แม่นสิ่งใดลืมได้ก็ลืมไปเนาะสละเนาะ
กะบ่แม่นว่าจำ อันนี้ก็คือแบบอ่า
อ่าน้องน้องกิฟเนาะพอดีหันกล้องมาทางน้องกิฟสบายดีน้องล่ะอืมน้องกิฟมาอย่างนี้อืม
มาคอยปูน
น้องน้อง
โอ้
ซอยแต่ก็บ่ได้
มึงเป็นเมาหรือบ่โตนี่ คือแก้มแดง แก้มแดงก็เมาที่เป็น แล้วอยาก ก็บอก เอฟ ซี ไอ้ก็ขอโทษแล้วนะน้องมาสั่งเนี่ยกินเสียง
แม่นบ่
เจ็บคอเราคิดบ่มีเสียง
ตอนนี้ฮะ
เออมันคือฟิตแค่บอก
เจ้าก็บอกได้ไหมเฒ่า
โอ้ย ตบกันไง ตุ๊บ
แม่มันเมาเลยฮะ เมาเลยแก้มแดงเลย
ฮะ
มันบ่แขนโพดบ่
แม่นมันจะแค่แล้วมันก็ โอ้ย จูโพด
อันนะเบิ่งทางสร้างเพิ่นลงมือบัดนี้ ทางสร้างเพิ่นเนาะ
ดาวหินใส่ด้วย
แม่นแบบต้องเอาหินหลายนี่นะ
เอาหินมาใส่นี่
เพราะว่าพังเสาต้องใส่หิน
คนเฮ็ดเองมัน ให้สร้างคนเฮ็ดเองมัน
บ่ได้เลยไปพี่น้อง แม่น้องมวยให้ต่อไปแม่น้องมวย
ไม่ใช่เป็น
แม่น้องหมวยเป็นหยัง
ใหญ่บ่ จะบอกแทนข่อยก็ได้อู้ใจข่อยอยู่ ว่าข่อยสิเว้าหยัง
อ่าเพราะฉะนั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องทางสาวหล่าเพิ่นก็ เว้าบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นไอเพิ่นก็เจ็บคอแหละหรือว่าคอพิดานขึ้นเนาะ
แม่ เจ็บคอ แม่
โดยก็
บ่มีเสียงเลยมัน
ทางบ่าวพัดก็มาเป็นตัวแทนเป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ
หินก็จะมีบอก
เด็ก
แต่พอดีหันมาทางสร้างเพิ่นเนาะสร้างเพิ่นเอา เสาไฟเนาะ
ดาวหูไปกันเลย โอ้โหยินไปเลยยินมาเลย ไม่มาแล้วสิมันนี่
อยากเหลื่อมตะเวนเนาะเฒ่าเนาะ
ไปยัง
เดี๋ยวเองหันกล้องกันเด้อ
คอยหมุนคือว่าบุญไหนบุญหมุนหรอก
แม่นคันหมุนไรมันอันนั้น
บ่บุญ
ทางสลายเนี่ยเนาะทางสลายก้อยปูนเบิ่งเด้อเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะ สลายเจ้าเจ้าเสียบยังคือแห้งแท้ คือบ่ดังเออเอออยู่
แข็งทั้งหมด
<laughs> แม่นบ่
จะบอกว่าอะไร
ทางสลายเพิ่นก็ผสมปูนเนาะตีปูน
ตีกับปูน
บ่แม่นที่ว่า ตอนเฮาเอาเข้าเฮาบ่ได้สลาวเพิ่นเด้เพิ่นก็สิกล้ามทางใน
หัวก็เลยมวย เอาแข็งเลย เอาก่อนเอาก่อน เอาทิ้งเลย
กิบกิบ กิบมาพี่ส่วนส่วนหิน
สู้สู้เฒ่าสู้ หรือ หรือว่าตัวสิมาจับกล้องเองไปตีให้บ่
เอา เปลี่ยนกันเลย
ให้ตัวจับกล้องก็ได้เองไปตีให้ หาจังซั่นกะเนาะทางบ่าวพัดกะใส่ทางเสาหลักเพิ่นมาจับเนาะแล้วก็สิไปตีปูนให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องหากว่าบ่าวพัดพูดว่าตาเว้าไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เนาะ บ่าวพัดกะครั้งแรกจับกล้องให้ทางเสาหลักเพิ่นเนาะหากว่าเว้าไปผิดพลาดประการใดก็บ่าวพัดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดย
เป็นไงค่ะ
มาเด้อเมื่อย มันแข็ง ลมคือสีแห้งแท้ บอก
พิมพ์อีกละ อีกละ ต้น
พาไปอยู่หน้ามันเนี่ย
เขาว่า
เดี๋ยวลง
มันมากมันไม่ได้เลยมัน ไปเดินเลย มีแต่ความสร้างให้หนูได้จะเป็น กวนกวนกวน สองพันสาม
เอาใส่เลยปะ
เอาเกลือลูก
บอกป้าก่อน
สองสองไปไปใหม่ๆ
ถ้ามันแล้วจังให้เพิ่นถ้ามันเขียนให้เพิ่นตอกใส่แล้วเหรอ
นอนไปครั้งเดียว ได้แต่หัวกันเองเนาะ
มันจะบ่เป็นหุ่นยนต์เลยใช่ปะ
ฟัดเลยมาจ้ากับฟัดเลย
แม่น
อย่าคอยตัว ขนาดเฮ็ดยันว่าความขาวเราปวดมันยังมีน้ำเพียงจับ ทำไม แม่กระลาเจ้า แม่ไม่ใช่ เอาละกันมากันวะ
ต้องค่อย
สร้างเอ้ยข้าวสร้างมันจะเออพูดอย่างอีกมันได้
จำ ที่เก่า เอาหินอีกแล้ว
ดีไม่ได้แล้วเนี่ย
เอามาใส่ไว้เลย แล้วมันแตกแล้วเลย
ของหวานสิมัน พอเลยฮะ พอเลยฮะ นั่นก็อย่าไปอยากเจ้าน้ำ
เอาหยกซอยวะ
อย่าไปอยากเจ้าน้ำหน่อยหนึ่ง
โอ้เป็นมดยกเสาไปไปนั่งเบิ่งดู
เอานี่หยกไป
โอ้น้องกิ๊กสิยกดิ
ถ้ามันเดือดเนี่ยเขาจะเงินเรือใช่โอ้
สะบน
ไปเอาไปก่อนนะ
มาคู่มือเด้อแม่น้องมวย
ลองอยู่บังลองเข็นก็เด้อ ลองอยู่บังกระบุญบ่เคยอยู่จักเทื่อ
ปีนตีรถกับพวกแม่เราพัดได้ แปรตีรถแปรได้นะ
คันพออยู่ไปของสิบ่มีโทษเพิ่นซะบ่ซะบุญ
ปูนกับแพงครับเนาะ
แม่ปูนกับแพง
อ๋อสอบนึงกับแสน แดงนี่
มันแข็งโพดเด้นี่
พี่น้อง
รอก่อนค่ะว่ามันเดือด
สลากอะ
เดือใช่เพราะว่าคนจะรอนี่
ยัน เอฟ ซี เป็นรำคาญแค่เนาะพี่น้อง ที่สลากเราก็บ่ได้ยินเจ็บคอแน่เนาะแต่ว่า
เมาตาม
แต่ก็อยากถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าได้ไปตำผมเราได้เราให้ได้เมียเราให้ได้
โดย จังไดก็เป็นกำลังใจสลากเด้อพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามสลากบอก
บังไฟแสน
แล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพ่อแม่พี่น้องที่มากดตามโฆษณาสลากพ่อแม่พี่น้อง
บังไฟแสน
ก้อยโอ้ยเจ้านั่น
สบายดีนะสาบุญ
โอ้ย เขาจะทิ้ง
ความพยายามอยู่ที่ไหน ถึงว่าบ่ได้ยินกี่สิเว้า ให้ประพัดเป็นไง อันไหนเมื่อกี้นี่
เด้อสะบุญเด้อ
พ้นพ้นพ้นยัง
โอ้จะรับกูลงกูรับกูลงกู
เอาหน้าไก่บ่หินหน่อย
เฮ้ยตัวจะเป่าให้เจ้งลงตัวไหน
โอ้จะ
หินหน่อยโพด ดินให้บ่
เจ้งยังลงคนง่าย
เอาเอาคู่เอาคู่สีขาวมาลูกไปเอา หินหน่อยโพด
หน่อย
หน่อย
ยังบักลายนั่น
มันมีแต่ปูนเลย ฮะไปเฮ็ดใส่ข่อยบ่ ผู้ว่าข่อยอยู่บ่นี่
เดี๋ยวบ่เพิ่นจะเอาเสาก่อนยังอยู่ไปเพราะว่าเพิ่นสิใส่อันคุมละคุมละล้อก่อน
ไม่แม่ลงแม่ลงมาคือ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 ถักมัน
แล้วกินเอ็มร้อยมาไอ้กินอะไรกาแฟมามาจ้ะ
บ่
แม่น
ประเดี๋ยวเห็นก้อยปูเลยเป็นคือคือ
แดง
อืม
แต่ว่าได้กินกระทิงแดงป้องหนึ่งได้มันได้
ผ่าน
กระทิงแดงมีผู้ใหญ่ใจดีเอาให้คนหนึ่ง รู้เลยรู้เลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอาอย่าเพิ่งตายนะแม่สาวกับเมียจะชีวิตลงไป
สร้างคือว่าตลกแท้ เอาเมียไปผากมาสั่น ผากธนาคารแล้วจะกินดอกเบี้ยสร้างเอ้ย
ฝากเงินแล้วเนาะข่อยเจ้าสิรับฝากเมียนี่ยากนะ
นี่บอกเขาลำเพลงนั่นดาวรถยังดาวได้ รถมองดาวเมียผสมมีเนาะท่ะ
เงินจะต้องแห้งเลย เจอราชางให้ไหน
ว้าว
ยังบาทนี่
ตกเด็ดขักเลย
เขาบอกเลยว่าเขาออกไร บ่ได้ตั้งใจจะเกิดจะทำเองแต่งเด้อ
แจ้งกับตั้งใจบอกคุณแจ้งบอกสุด บอกอธิบายให้ฟังหน่อยดู
เอาเอา
เอางี้
เห็น
ส่วนเอา
มาได้
บ้างไฟแสน
หิน เอาส่วนเทเลยเด้เกิน เทออกมาตู้น้ำนะ
บ่พาเท่ โอ้ย
ค่ะเด้อเอาหินก่อน
หินหลายแล้วเนี่ยฮะ อย่าให้เว้าหลายจะได้มันสิลงว่าหิน
บ่
ลายที่ใช้ในหินนะบอก
สิลงบ่ไปไหนวะค่ะ
ฮะ หินหินใหญ่ลงว่าแล้วมันสิลงว่าว่าหิน
ว่าว่าดาราเราลงเลยแล้วเนาะ
แม่น อย่าถามดูอะไรแม่หินหินนี่
สร้างสร้างจะได้แวงกันมาค่าแห้งให้สร้างเขาว่าพัดพนานนี่
เมื่อแม่
ฮ่าฮ่าวันนี้ ตั้งกับข้างนอกสบุญเนาะฮ่าฮ่าฮ่า
เอ็มร้อยว่ะ
หัวบอกกับสิหัวสดอกเนี่ย
บ่อันนี้ตั้งใจอันนี้ตั้งใจมาซอยเสาหล่าเด้อนี่เด้อ
เออ
ตั้งใจมาซอยเสาหล่าเนาะ
บ่ได้ช่วยสร้างบ่
บ่ได้ซอยสร้างได้ซอยเสาหล่า
ช่วยสละ
ขนาดนั้น
ถ้าแม่มวยเอาส่วนขอส่วนลงก่อนให้มันนั่นก่อน เพราะว่ามันเฮาเฮาถอกแหละมันเทียดให้
มาผัดเอาส่วนมาน้ำเจ้านะ
มันเทียดให้ชาวเฮาบ่งาม เจ้าเจ้าเองอันนั้นเจ้าเองเด้อเห็นน่ะอย่าไปโทษสร้างเด้อ
อันนี้คือแม่นางมวย แม่นางมวยเห็ดเอง
ก็เดินมาถามว่า
บ่เป็นหยังสาวตัวเองสาวตัวเองบ่เป็นหยัง
เพื่อนแท้ แม่น
ฝนจะบอกไว้ลูก กองไปน้อยจะบอกไว้
จะไปใกล้คาเฟ่ในเหรอ คนหน้าคนไว้ไว้จะออกมาอยู่ไว้ไว้
นี่น้อยพ่อน้อย
ไว้เลยเนาะ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดลักเลย ทั้งพี่ลักหนึ่ง แล้วก็หกแล้วได้หนึ่งหลาเนาะ
เอาเท่ไปมวย
ไปใส่ก่อน
เรียบร้อยนะมันไม่ใช่ใช่เราเนี่ย โอ้ยเนาะ
ใครดอกสร้างกับหูจักกันอยู่
ตัวราคาเท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่นี่
เรียบร้อยพี่น้องเลยเป็นไงพวก ย่าส่งเปลือกกับน้อง
สร้างกัน
สร้างก็สร้างเคยเคยมา
มียังไงอันว่ากินกับมาเด้อพี่ค่ะ
เคยมาเกี่ยวข้าวหน้าเพิ่นอยู่
เบิ่งน้องกิ๊บไปเลยพี่น้อง ไม่มีน้องกิ๊บตั้งใจมาช่วยโดยเฉพาะเลย
อืม
ก็จะมาสักเขาสักเขาสักเขานี่นี่เราเฉย
โอ้ โอเค น้องเก็บกับว่า ดิ่งงานบุญเราสาวใส่งานเลยมาทีเลยยังไม่ได้แวะบุญบอก
บ่ได้ยังแหว่เลย
กลายมาเลยบอกกิ๊บ
เลย แรงจะไปว่าซั่น
อืม อะไรยังประดิษฐ์มันจะงอนแดด
มือแรกนี่จะขอไปขอพรก่อน
ไปละ เอาแม่ของเจ้าละ
โอ้เกือบไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอโทษเด้อเวียนหัวเลยวันนี้ เนาะ เฮ้ย เรียกไปจบคลิปเลย
ฮะ
เรียกไปจบคลิปเลยนะ ไปเปิดแล้ว
วันนี้ได้ก็จุดคลิปเลย
เอาเขาว่าพ่อเป็นอะไร
ฮะ
ไปพ่อมันเลยเขาบอกเขาเบิ่งกับมันเป็นที่บอกโฆษณา
บอกขามโฆษณา
โดย
ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบ
เออนั่งนั่งนั่ง
เอาทางหลังมาเลย
เป็นตัวแทนเอง
ทางหลังมาเลย
นี่นั่งนั่งนี่ทางนี้
เอาทางหลังมาเลย
บอลรอทางนี้แล้ว ตัวนั่งนบทางนี้แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นตัวแทนเองใช่ไหมเริ่มที่ลง เองรอบ่ได้
ตัวก็มีตัวแทนมาอีกเนาะเฮ้ย จบเลยปะ มาได้ก็ได้ค่ะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะในการ บ่าวพัดเนาะก็สิขอจบคลิปลงทางนี้แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามรับชมคลิปทางสาวหล่าสู้ชีวิตเนาะบ่
บ่กดข้ามโฆษณา
บ่กดข้ามโฆษณาติดตามแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทางสาวหล่าเพิ่นก็สิได้ขอจบลงแต่เพียงส่ำนี้ก็
แต่ต้นจบ ไปพร สลากอะ เราบ่ออกก็เลยให้บ่เพิ่นเว้าแทนบ่พี่น้อง
แม่น แล้วก็ทางบ่าวพัดก็ยังบ่เป็นปานใดเนาะกับการเว้าแล้วก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อสาธุเด้อ
โดยเนาะสลากเว้าบ่ได้ก็เลยให้บ่เว้าแทนพ่อพี่น้อง โดย
อันเว้าเป็น
สบายดีเด้อ
สบาย